ไงบ้างแล้วจะไปร่วมกับไดวะหรือด้วยหรือเปล่า
จริงๆอู่ตะเภามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากนะคะคือว่าเป็นภาพตัวที่แบบว่าที่เขาพูดถึงด้านตัว
อืม ค่ะ
แอโรสเปซ คลัสเตอร์ คือจะพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา
อืม
ขึ้นมาเป็นสนามบินตัว commercial นะคะซึ่งตอนนี้จะมีการสร้าง
ค่ะ
terminal มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วแต่ที่มองภาพต่อไปคือตัว เอ็ม อาร์ โอ ศูนย์ซ่อมเครื่องบิน
อืม
ซึ่งเดิมทีการบินไทยมีอยู่แล้วนะแต่เรามองภาพว่าถ้าจะทำ แอโรสเปซ คลัสเตอร์ จะไม่ทำแค่นี้ มันจะรองรับการขยายตัวและชวนทางด้านตัวต่างประเทศเข้ามาลงทุนตัว เอ็ม อาร์ โอ ทางด้านตัวการขยายตัว cargo แล้วมีต่างๆที่มันลิงก์อะไรกันทั้งหมดเลย
อืม
ซึ่งอันนี้มันคงต้องมีการทำเป็นโปรเจกต์ที่รัฐบาลสนใจตรงนี้มากเลย แล้วเราก็มองภาพให้อยู่ ส่วนทางด้านออกมาจากอู่ตะเภาเนี่ยก็คือรอบนอกทางด้านตัวเขาเรียกตัวนิคมอุตสาหกรรมเพื่อจะรองรับทางด้านพวก เอ็ม อาร์ โอ หรือทางด้านตัว Aerospace ตัวทางด้านไอ้ supply ของต่างๆพวกอะไรต่างๆขึ้นมาชิ้นส่วน ซึ่งทางเราทำอยู่แล้วนะฮะ
อืม
เรามีการทำได้ทางไพรมัสหรือทางด้านไทรอัมหรือทางโอบาดะผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินอยู่แล้วนะฮะ
อืม
ซึ่งทางเรามีการคุยทางด้านลูกค้ากลุ่มนี้มาตลอดเขามองภาพว่าต่อไปเนี่ยครึ่งหนึ่งของโลกเครื่องบินน่ะอยู่ที่ประเทศอยู่ทางด้านโซนเอเชีย ถามว่าก็ต้อง shift การผลิตอยู่แล้วจากทางโซนยุโรปมาทางด้านโซนเอเชียถามว่าจะไปไหน นะคะ เราก็มองภาพต่อว่าตอนนี้ทางด้านสิงคโปร์บอกว่าเป็น Aerospace Hub ก็ขยายต่อไม่ได้ แต่มองภาพว่าเมืองไทยน่าจะเป็น hub ที่ตรงนี้ได้นะคะเพียงแต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องมีการสร้างตรงนี้ขึ้นมาก่อน
อืม
เดี๋ยวเชก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะว่า hub นี้เกิดหรือไม่เกิดอะไรก็ตามเราเตรียมพื้นที่รองรับทั้งหมดละนะคะเพราะว่าไอ้ตัวทางด้านตัว
อืม
location เนี่ยที่ที่รองรับไปทางด้านตัวตัวนั่นศูนย์เอ็มต่างตัวอู่ตะเภาเนี่ยมันอยู่ห่างกันนะ ของเรานี่คือเขาไม่ควรจะเกินสามสิบกิโลแต่เราสิบแปดกิโลนี่กำลังดีมาก
อืม
กะทำเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาแล้วมี incentive ต่างๆชวนนักลงทุนมาลงทุน ถ้าเราไม่จับกลุ่มแบบนี้การจะไปทางด้านตัว aerospace ก็จะไปลำบากนะคะ
อืม
อันนี้ก็มีการคุยทางฝั่งรัฐบาลอย่างต่อเนื่องค่ะ
อันนี้เราจะพัฒนาเป็น warehouse หรือ
อืมสนามบิน
ลักษณะ
มันมันลิงก์หมดเลยค่ะ
ยังไงบ้าง
คือทางด้านตัวตัวไอตัว aerospace cluster มันมีแต่ตัวศูนย์ซ่อมคือเรียกว่า เอ็ม อาร์ โอ นะคะตัวศูนย์ซ่อมเครื่องบินตรงนี้ก็ต้องมองว่าใครจะ invest ซึ่งทางด้านตัวทางนายกท่านก็สั่งแล้วว่าให้ตัวทางด้านการบินไทยทำเรื่องนี้ต่อนะคะแล้วทางด้านตัวมีคือมีตัว cargo ในสนามบินกับตัวรอบนอกที่เป็นโลจิสติกถ้าตรงนี้มันเกิดภาพมันจะเปลี่ยน นะเห็นสุวรรณภูมิไหมอยู่ตรงนั้นทางด้านรอบด้านมีโลจิสติกเกิดที่เดี๋ยวเชียร์ปักธงเรื่องโลจิสติกลงมานาตราดนั่นนะคะแต่ตัวนี้มันจะมีการเรื่องการพัฒนาเรื่องการซ่อมมากขึ้นอะไรเครื่องบินอะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวที่ต้องรองรับได้คืออุตสาหกรรมทางด้านตัวไอตัว Industrial Estate ที่รองรับทางด้านตัว Aerospace Hub นี้ขึ้นมาเราเลยจัดที่ดินไว้ต่างหากห้าร้อยไร่เพื่อรองรับตัว Aerospace Cluster กับถึงเวลาปุ๊บมันจะมีเป็น incentive ต่างๆเข้ามาตรงนี้เนี่ยค่ะที่จะเกิด benefit เกิดขึ้น สามารถจะชักชวนทางด้าน investor มาลงทุนที่ประเทศเราได้ค่ะ ถ้าไม่มีแผนรองรับเลยเนี่ยเขาไม่มาค่ะ
ตรงนี้เราพัฒนาเป็นเป็นนิคมเลยไหมคะห้าร้อยไร่นี่หรือว่า
จริงๆนิคมเรามีเป็นพันเราเรามีเรามีทั้งหมดนะ ดับเบิลยู เอ เนี่ยกรุ๊ปทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดสิบสองนิคมอุตสาหกรรมนะมีพัฒนาพัฒนาไปแล้วเนี่ยแป ดนิคมกำลังพัฒนาอีกสี่นิคม
東京
อันนี้คือหนึ่งในสี่นิคมที่พัฒนาเพิ่มจริงๆในที่ตรงนั้นทั้งหมดมีทั้งหมดโปรเจกต์นั้นเนี่ยสองสามพันไร่แต่เราจะการที่ส่วนหนึ่งประมาณห้าร้อยไร่มาเป็นทางด้านตัว
はじゅうに
แอโรสเปซ คลัสเตอร์ กับอีกประมาณสักร้อยไร่เป็น Robotic Cluster We talk about the แอโรสเปซ cluster that we talk with you about the robotic cluster
ああ。
ก่อนนี้พี่ก็เพิ่งคุยทางด้านคุณว่าทางด้านตัว robotics เพราะไดวาเฮาส์ก็มีทำเรื่อง robotics เช่นกัน
อืม
พี่ก็เลยชวนเขาว่าน่าจะมาลงทุน robotics ในประเทศไทยเพราะตอนนี้รัฐบาลให้ incentive มากเลยให้สินค้าภูมิภาษีหักไปหักภาษีถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่างๆตัว part ตัวอะไรก็จะลดภาษีนำเข้าลงอะไรลงหมดทุกอย่างตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากค่ะ
อันนี้จะเริ่มเห็นพัฒนาเมื่อไหร่อะ
จริงๆเราเตรียมที่ไว้รองรับรอแค่ว่าตรงนี้รัฐบาลเนี่ยคาดว่าภายในสามเดือนนี้ภาพมันจะชัดเจนขึ้นนะคะเพราะท่านนายกสั่งแล้วว่านี่มันผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วเหลืออีกสองเดือน
อืม
ภาพของ แอโรสเปซคลัสเตอร์
アロスペースとかロボティック
เนี่ยเดี๋ยวตัว hub ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยจะชัดเจนขึ้นมา
シティ開発または工業団地
อืม มูลค่าลงทุนทั้งโปรเจกต์นี้ประมาณเท่าไหร่คะ
はあのいつ頃
ยังยังบอกภาพไม่ได้เลยเพราะโปรเจกต์ใหญ่มากนะคะตรงนี้เราอาจจะไป
อืม
で、
ทำส่วนหนึ่งหรือมีใครทำแต่ในส่วนก็ได้ตรงนี้ค่ะ
とあの開発は
อืม
今は
แต่ทีนี้เราเตรียมรองรับเราเตรียมนิคมไว้รองรับก่อนเลยแต่ถึงเราโลจิสติกเราเตรียมไว้รองรับอยู่แล้ว
ค่ะ
ยังนั้นเกิดเราเกิด benefit สูงสุดอยู่แล้วค่ะเพราะที่ห่างแค่สิบกว่ากิโลถึงเราโลจิสติกต่างๆเรารองรับไว้รอพร้อมทุกอย่างรอไว้หมดแล้วค่ะ
อืม อืม
未定です。
うん、そうです。
อยากให้ทางไดหวามองถึงการเติบโตของโลจิสติกส์ในประเทศไทยอะค่ะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็มี